สวัสดีครับ วันนี้ของ d a w b d y นะครับผมมีอัปเดตนะ ในส่วนของตัว Service Merchant นะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผม ก็จะมีเจ้าตัวหน้าเมนูนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะ ก็สำหรับ mobile ก็สามารถเลื่อนมาแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตัวอย่างนะครับผม โอนเหรียญ JFIN นะครับ เข้ามา JFIN Chain อย่างเดียวนะครับ โดยเราไม่ต้องไปวุ่นวายในการ bridge อะไรพวกนี้นะ แล้วก็เลือกเราจะใส่จำนวนที่เราต้องการซื้อ ในหน่วยเป็น JFIN นะครับผม นี่เราอ่านตัวนี้เลย Input Amount JFIN กับ jSOLA นะ แล้วก็ Max นะครับผม ก็เลือกไป Max Balance นะครับ แล้วก็จะลด จะหักค่าแก๊สมาให้ด้วยนะเนี่ย 0.01 นะครับ โอเค เมื่อ rate ปัจจุบันนะครับผมเท่านี้นะ ซึ่งจะต่างจากเจ้าตัว UdonSwap ประมาณ 5% นะครับผม นะ เพื่อเป็นค่าแก๊สในการเปิด bot sync pool กับตัว bridge ตอน rebalance เจ้าตัวพวกนี้นะครับผม โอเค ก็ ห่างกันประมาณ 5% นะครับผม โอเค เราต้องการ buy นะครับผม มี JFIN ใน wallet นะ กด buy นะครับผม แล้วก็กดยืนยันนะครับ แต่คนที่ยังไม่ขึ้นนะ อย่าลืมกด login ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เมื่อเราทำธุรกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะ ได้รับเจ้าตัว JFIN เลยในทันทีนะครับ ได้ตัว jSOLA ในทันทีนะครับผม ไม่เรียบร้อย นะครับผม ก็ จะมี jSOLA เข้ามาในระบบในกระเป๋าตัวเองเลยนะครับ หรือว่าใครต้องการขายครับ ก็สามารถกด Max ตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เราสามารถใส่เจ้าตัว ทศนิยมได้เต็มนะครับผม ก็กด Max ไปแล้วกดยืนยันนะครับผม ต้องการขายหมดกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 10 JFIN นะครับผม โอเค ไม่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะได้ตัว JFIN เข้ามาในกระเป๋า นะครับ ซึ่งตัวนี้ ถูก handle ไว้ไม่ให้ arbitrage นะครับผม กับค่าฟรีนะ ก็ ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ห่างกันประมาณ 10% นะครับนี่ นะ ก็เป็นตัวเลือกทางหนึ่งนะครับผมในการขายเจ้าตัว jSOLA นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ